สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนตุลาคมปี 2564 กันนะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จุดสำคัญก็คือเดือนนี้ดาวพฤหัสย้ายกลับเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกรอีกรอบแล้วนะคะ ดาวพฤหัสค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่าเป็นทั้งดาวประจำตัว และก็ยังเป็นทั้งดาวกรรมการงานของคุณราศีมีนด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ดาวพฤหัสไปโคจรไปสถิตอยู่ในภพวินาศก็จะทำให้ชาวราศีมีนหลายๆคนเลยนะคะ เรียกว่าชีวิตของคนราศีมีนวินาศมาตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา และตั้งแต่ในวันที่ 28 กันยายนนะคะ ดาวพฤหัสก็ได้ถอยกลับมาสถิตอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จของคุณอีกครั้งแล้วนะคะเมื่อดาวประจำตัวกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกลับมาอยู่ในลาภะจะเป็นจังหวะที่คุณจะมีลาภมีผล การตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ก็จะดีขึ้น จะมีสติมากขึ้น แล้วก็จะมีทางออกในช่วงที่ชีวิตกำลังท้อแท้ หลายคนก็จะมีผู้ใหญ่มีเจ้านายเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาสนับสนุนให้คุณรอดพ้นจากวิกฤตได้ ดังนั้นนะคะในเดือนตุลาคมน่าจะเป็นเดือนที่คนราศีมีนจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคดีๆนะคะเข้ามา แต่ว่าดาวพฤหัสเขาจะโคจรมาเจอดาวเสาร์ก็เป็นคู่ดาวแห่งการต่อสู้ดิ้นรน คู่ดาวแห่งการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นนะคะจากนี้ไปอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะหรือมันอาจจะมีเหตุบางอย่างนะคะ ต้องเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณกลับมาพลิกฟื้นให้กลับมายืนได้อีกครั้ง แน่นอนนะคะว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงคุณต้องมีความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะสำเร็จได้ ยังไงก็ตามแต่นะคะ อดีตอาจจะเคยแย่มาก่อน แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีมีนก็จะกลับมาโดดเด่นแล้วก็ดวงดีไม่แพ้ราศีอื่นเลยนะคะ ด้านการงานนะคะ ตอนนี้ดาวการงานของคุณได้ถอยกลับมาอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จอีกครั้ง ดังนั้นนะคะ อะไรที่เคยยาก อะไรที่เคยมีปัญหาจากนี้ไปในเดือนนี้ จะง่ายมากสำหรับคุณนะคะ ขอให้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ คนราศีมีนสาสางแก้ไขปัญหา ถ้าหากก่อนหน้านี้นะคะ คุณเคยลำบากเคยเหนื่อยยากนะคะ เดือนนี้หน้าที่การงานทุกๆสิ่งที่คุณทำจะอยู่ในทิศทางที่ดีมากขึ้น เจ้านายก็จะกลับมาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ บางคนก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รับการเลื่อนขั้นนะคะ และจะเป็นจังหวะในเรื่องของการลงทุนขยายธุรกิจให้ได้กำไรเพิ่มมากขึ้น ถ้าหากใครนะคะที่ได้เดินทางมีเรื่องของการพบปะเจรจาเดือนนี้ก็จะมีผลประโยชน์ แล้วก็มีลาภมีผลเข้ามาด้วย ดังนั้นนะคะ ภาพรวมการงานดีขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นอกจากนี้นะคะยังมีโอกาสมีเกณฑ์ในเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จอยู่กับคุณไปตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ส่วนด้านการเงินนะคะ ก่อนวันที่ 21 ตุลาคม เรียกว่าการเงินก็ยังดีต่อเนื่องนะคะ คนราศีมีนจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางการเงิน บางคนจะได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือว่าหุ้นส่วน ได้เงินจากการลงทุนกลับคืนมา หรือว่าบางคนนะคะที่รู้สึกว่าเงินมันค่อนข้างจะตึงมือ รู้สึกหมุนไม่ค่อยทันยังไงเดือนนี้ก็จะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณสามารถที่จะพ้นวิกฤตพวกนี้ไปได้นะคะ และก็การที่ดาวพฤหัสโคจรมาอยู่ในลาภะก็จะทำให้คนราศีมีน มีลาภมีผลนะคะ มีโชคเกี่ยวกับการเงินเข้ามา ในบางคนนะคะก็จะได้เงินเก่าๆกลับมาในช่วงนี้ก็ได้ ยังไงก็ตามแต่นะคะ หลังวันที่ 21 ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะนะคะ ดาวอังคารจะโคจรเป็น8แก่ลัคนา ดังนั้นนะคะ ในช่วงปลายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อาจจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ หลายคนต้องเอาเงินไปแก้ปัญหา ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ คนราศีมีนโชคลาภมีเข้ามาอย่างแน่นอนคุณหาเงินได้ แต่ว่ารายจ่ายก็มีเข้ามารอเยอะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆด้วยนะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนด้านความรักนะคะ ดาวความรักของคุณยังโคจรมั่นคงดีนะคะ และดาวศุกร์ก็ไม่ได้โคจรอยู่ในภพที่เสียนะคะสำหรับคนมีคู่คนมีแฟนความรักมั่นคงดีแถมแฟนของคุณก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้ สามารถที่จะสนับสนุนในเรื่องที่คุณลำบากเดือดร้อนได้นะคะในช่วงนี้แต่ว่าในช่วงก่อนวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ยังกุมกับดาวความรักของคุณ ทำให้ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนนะคะ อาจจะมีเรื่องของมีปากเสียงทะเลาะกัน หรือว่าอาจมีอุปสรรคทางความรักเข้ามาในระยะนี้ ดังนั้นนะคะ คนโสด คุณอาจต้องรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลก่อนนะคะ หลังวันที่ 18 เป็นต้นไปนะคะ รักใครชอบใครก็ค่อยไปสารภาพกับเขานะคะ แนะนำว่า 2 เดือน 2 เดือนนี้นะคะยังไงก็ให้คุยกันไปก่อนศึกษากันไปก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทมากเกินไปนะคะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนักนะคะใช้เวลาช่วงนี้เรียนรู้กันไปก่อนจะดีกว่าจบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ